สวัสดีค่ะพบกับช่องซากุระ Channel วันนี้เราก็จะมาให้ทุกๆคนเลือกนะคะว่า จะเอาเสื้อผ้าผมอะไรไหนคะให้ทุกคนลองเลือกสไตล์ของทุกคนมั่งนะคะผมนะคะ ผมอันที่หนึ่งที่เราจะให้เลือกคือผมนี้ นะทุกคนผมที่หนึ่ง ผมที่หนึ่ง ทุกคนนะคะพร้อมบอกมาด้วยว่าผมที่หนึ่งผมสมมติทุกคนอยากจะเอาผมที่หนึ่งใช่ไหมทุกคนก็บอกมาสมมติเราเธอเอาผู้คนเอาผมที่สามสมมติทุกคนเอาผมที่หนึ่งแล้วก็บอกมาว่าเอาสีอะไรก็มีสีประมาณนี้นะครับ อ่ะ จะกดให้ดูนะ ก็มีหลายสีมากเลยนะคะส่วนผมที่สองคือผม นี้นะคะทุกคน ใครชอบผมอันนี้นะผมที่สองแล้วก็ ก็บอกสีมาเลยนะคะนี่ก็คือผมที่ สาม นี่จ้าผม อันอันนี้ก็คือเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่หนึ่งคือเสื้อ เสื้อผ้านี้นะคะนี่คือเสื้อที่หนึ่งค่ะ เผื่อใครชอบนะคะส่วนเสื้อผ้าที่สอง นี่จ้ะทุกคนเสื้อผ้าที่สองใครจะเอาสีอะไรก็บอกมาได้นะนี่คือเสื้อผ้าที่สอง ส่วนเสื้อผ้าที่สามก็คือตัว เท่านั้นนะทุกคนเราขอหาก่อน นี่นะคะทุกคนจะสีอะไรก็บอกกันนะเสื้อผ้าที่สาม ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีพวกอะไรแบบนี้ด้วย ก็ประมาณนี้นะคะใครจะเอาอันไหนก็บอกเรามาได้เลยนะคะบ๊ายบาย